ก็แต่งตัวเป็นสุภาพ
เด็กๆลุกลุกลุก ไปทำภารกิจกันวันนี้ไป อาบน้ำอาบน้ำ
ไปปั่นจักรยาน
อาบน้ำแต่งตัว
ไปปั่นจักรยาน
เร็วเร็วลุกจากบ่อนที่นอนเร็วเร็ว ลุกเลยลุกเลย
ไปปั่นจักรยานไหม
เฟอะลุกเลยเฟอะลุกเลยโอ้ย
ไม่ได้ไปปั่นจักรยาน
ลุกลุก ไปเดี๋ยวไปดูไปว่ามีปลาอะไรบ้างแล้วเราจะไปหาเลือกปลามาปล่อยกันเสื้อนั้นจะใส่มันร้อน มันร้อนมันร้อน ไม่ใส่หรอก ร้อนจะตายไปไป
เอาน้ำไปด้วยเจ๊
ไปถือไป
เอาน้ำมาด้วย กินน้ำหน่อย โอ้ย เจ็บมือเลย
เห็นแดดแล้วก็หงอยหงอย เห็นแดดเอากระเป๋าพ่อไปเอากระเป๋าพ่อสีแดง ไปขึ้นรถเลย ขึ้นรถขึ้นรถ
เท้าพี่ก้าวอ่ะโอ้
วันนี้จะพากันไปทำภารกิจ ใส่เสื้อทีมด้วยวันนี้ใส่เสื้อทีมด้วยมาเร็วๆขึ้นรถ ใส่เสื้อทีมพ่อหอย Channel เอาเปิดข้างหลังก่อน ใส่เสื้อทีมพ่อหอย Channel แง้ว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  จะไปไหนกัน
ไป
ฮะ เอาถือนี่ นี่ นี่
นี่เหรอ
เอาไว้
เดี๋ยวจะทำไม ใบ
มา ทีมงานพ่อหอย Channel จะออก ปฏิบัติการ
อ้าว พี่ก้าวอ่ะ
เดี๋ยวคน เอาไว้หน่อยโอ้ยต้อยติ่งกันนั่นแหละ
ถ่ายคลิปในนี้เหรอ ซื้อปลา
วันนี้เราจะเดินทางไปไหนกัน
ไปซื้อปลาครับ
เรา
ปลา
มีบ่อปลาแล้วแต่เรายังไม่มีปลาเราก็ต้องเดินทางไป ตามล่าหาปลาก่อนไม่รู้อยู่ที่ไหน
ซื้อปลา เอาพ่อจะซื้อปลาอะไรปลาดุกเหรอ ไม่ต้องซื้อ
ปลาดุกด้วยปลา
เจ็ด
อะไรอ่ะ
ปลาช่อน
ไม่รู้เราต้องไปดูก่อนนะ มันจะเลี้ยงอะไรได้อ่ะ
เอสไปอยู่นู่น
เขาได้แฟนอยู่นู่นไง บ้าเราเดินทางกันนะครับเพื่อนๆครับติดตามกัน
โอ้โอ้โทรศัพท์โทรศัพท์กัน
ตามกันหนทางอีกยาวไกลแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะต้องเดาๆไป
ค่ะขับไปเรื่อยๆถ้าพ่อขับไงเขาขับตกนะ
เราก็ต้องดูแผนที่ไปแหละ
ดูแผนที่
ดูแผนที่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
แผนที่ของโจรสลัด
โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางนะครับเพื่อนๆติดตามไปชมกันนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรมั่ง
ปลาช่อน ช่อนปลาดุก
แล้วเราก็ได้เพราะว่าเราจะซื้อปลานิลด้วยนะ
ปลานิล
เอาปลานิลด้วยเอาปลานิลแล้วก็ ปลาดุกสองอย่าง
ไม่เอาปลาช่อนด้วยเหรอ
ช่อนออกมาเลย
ปลาช่อนออกมามันกระโดดหนี
ช่อนมามันกระโดดตุ้งเวลาฝนตกมันก็กระโดดตุ้งตุ้งตุ้งหนีหมด
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 7:30วันนี้วันอะไร
มาถึงแล้วนะครับไพศาลพันปลาเปิด GPS ตามมาก็เจอแล้วไป
โอ้ลูกปลา ลูกปลา ปลานิล
ไหนมีปลาอะไรบ้าง
นั่นไงปลานิล
มีปลาอะไรบ้าง
ปลานิลโอ้ ไหน
ชมก่อนชมก่อนชมก่อนว่าจะเอาปลาอะไร
มันจะไปทอด
ฮะ
ก็เริ่มเลย
<laughs>
ปลายี่โส
ไหน
นู่นข้างล่างปลายี่โส
โอ้ยปลาเยอะแยะเลย
ปลานิล
นะ
มีปลาตะเพียนด้วยพ่อ
ปลาเยอะแยะเลย
นู่นยี่โส
ปลาเยอะแยะเลย
ไหน ปลาตะเพียนจะมารถ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมีใครอยู่ไหม <laughs> มีพันธุ์ปลาดุกไหมครับผม อ๋อนี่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  มีพันธุ์ปลาดุกอยู่นะครับนี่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 เยอะแยะเยอะแยะ
ไหนปลาดู อันนี้ปลาอะไรปลาดุกพ่อนี่ปลาอะไรอ่ะ
ฮะ โอ้นี่เยอะแยะเลย
โอ้
นะ
เต็มเลย ฝั่งนู้นตัวใหญ่
ขายยังไงครับป๋า ตัว2 บาท ตัว2 บาทเอาสักเอา300 ตัวป๋า แต่ละพันมัน เท่ากันไหม อ๋อมีมิกอุยครับผมเอามิกอุยก็ได้ครับ ครับ
เจ๊เจอปลาจระเข้
แล้ว ปลานิลกับปลาดุกนี่เลี้ยงด้วยกันได้ไหมป๋า บ่อไม่ใหญ่หรอกผมเอา ฮะ บ่อปูพยางอ่ะลึกประมาณ50 เซน ไม่ work ใช่ไหม อ๋อเป็นพยางเอาปลาดุกเดียวเนาะ เอาไปเลี้ยงเด็กๆดู โตขึ้นมาก็ปิ้งเลย <laughs> ฮะ
ปลาจระเข้
ปลาจระเข้
ปลาตัวยักษ์ ตัวยักษ์เลย
ป้าผมขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะ
จะตามเข้าไปตรงนั้นได้
โอ้ดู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 นี่ปลาทับทิมปลาทับทิม ปลาทับทิมนี่เหมาะปลาทับทิมนี่เหมาะกับบ่อดินนะป๋านะ ระวังตกน้ำนะลูกระวังตกน้ำ โอ้โห <laughs> นู่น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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พ่อไปดูปลาจระเข้ไหม
300ตัวนี้
พ่อปลาจระเข้ท้องมาเลยปลาเต็มเลย พ่อไปดูปลาจระเข้
ไป
ตัวใหญ่
โอ้
ปลาจระเข้ ปลาอะไรอ่ะ
ป๋าโอนได้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้างั้นเอา500 ตัวไปเลยนะ
ฮะ
เอา500ไปเลย
นี่พ่อไปดูปลาจระเข้
ทีเดียวลงบ่อ4 เมตรกว้าง3 เมตรนี่เลี้ยงได้นะป๋านะ
เจอหมา
<laughs> ด้านหลังเม็ดละ100อ่ะ เอาสัก500ตัวพอ
4 เมตรกว้าง3 เมตรเยอะเป็นพัน
เหรอเอา500ตัวก่อน <laughs> เอาไปทดสอบก่อน <laughs> เปิด Google มาหานะป๋าเนี่ย <laughs> เปิด Google เปิดเฟซไปเจอใน Facebook ก็เลยอันนี้มาตามแผนที่มา โอ้โห นี่เดี๋ยวเราก็จะได้มีปลาดุกเลี้ยงกันแล้ว เยอะแยะเลย ไหน
ตรงนี้เลยพ่อ
ไหนเฟ้อไหนเฟ้อไหนไหน
นี่เร็ว
โอ้ย
นี่พ่อ
ไหน
ปลาเล็กด้วยนะ
โอ้อันนี้ปลาอะไร
ปลาลิเกเตอร์ ปลาลิเกเตอร์
ไหนเฟ้อเห็นยังโอ้ยเฟ้อเห็นยังอุ้มน้องดูสิ
อุ้ยน่ากลัวพ่อ
โอ้
ไอตัวมาเลย ลิเกเตอร์
ยตัวใหญ่จังเลย
พ่อมีปลาจระเข้ด้วยนะ
โอ้ย
เนี่ยปลาจระเข้อ้ยู่เนี่ย
โอ น่ากลัวอย่าเอามือไปใส่นะ
อุ้ยปลาจระเข้
อย่าเอามือไปใส่นะโอ้ดิใหญ่มากเลย
โอ้มีสองตัวน่ากลัว
โอ
เราไปดูชะโดกัน
้ ใหญ่มากๆเลยใหญ่มากๆเลย
ดูไม่จับปลาชะโด
โอ้ไม่ใช่ชะโดเขาเรียกปลาอะไรนี่ ปลาช่อนอเมซอนเหรอ
ตัวใหญ่ ปลาแหลมโอ้ดูดินี่ไงอีกตัวเนี่ย
โอ้ นะ โอ้ยเป็นหมื่น เป็นหมื่นหมื่นตัวเลย โอ้ ปลาเยอะแยะ
นี่ปลาอะไรอ่ะ
อย่ามือไปแตะอย่ามือไปแตะลูกอย่ามือไปแตะเดี๋ยวปลาตกใจ เยอะมาก ไพศาลพันธุ์ปลานะครับถ้าใครต้องการพันธุ์ปลาก็มาเอาที่นี่เลยมีเยอะแยะ เป็นหมื่นๆตัว
500ตัว
มาไม่ไกลถนนสุวินทวงศ์แป๊บเดียวก็ถึง อันนั้นปลาอะไรปลาตัวใหญ่เนี่ย โอ้ปลาจระเข้นะ มันไม่กระโดดแล้วปลาน้ำเยอะขนาดนี้ มันก็อยู่นิ่งๆอย่างนั้นนะเนาะ ปลา
พ่อนั่นมันปลาอะไร
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ปลาอะไรวะเนี่ย
ชะโดเหรอหรือว่าปลาช่อนยักษ์
น่าจะใช่ชะโดมั้ง
มันไอชะโดเลย
อย่าไปจับนะลูกอย่าจับนะเดี๋ยวตกใจ
ชะ โดตัวยาว
ว้าว
พ่อมาดูปลาตัวนี้มาดูปลาตัวนี้
เฮ้ยน่ากลัวไหม
น่ากลัว
อ๋อ อันนี้ปลาแรดอันนี้เขาเรียกปลาแรด
ตัวใหญ่
เอออันนั้นหมาอันนั้นหมา
อุ้ยปลา
อันนั้นหมาแสนรู้หมาแสนรู้
จับไม่ไหมอ่ะ
เออหมาแสนรู้
จับไม่
อย่าไปใกล้ลูก
มันจะกะเหรอปลาอะไรอ่ะ
เอออย่าไปใกล้ มันไม่กะหรอกนั่นมันแกว่งหางแสดงมันใจดี
พ่ออันนี้ปลาอะไรเหรอตัวใหญ่ๆจับมันนี้จับ
อันนั้นปลาฉลาด อืม นะเห็นเด็กอยากเล่นมาต่อยออกมา
โอ้ยแบบไหน
เห็นเด็กอยากเล่น
เนี่ยไปชอบไป
อืม อันนี้น่าจะเป็นชะโดมั้งเนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เนี่ยมันอันนั้นมันเหมือนไม่เหมือนอันอื่นเลยตรงนั้น
โอ้ยน่ากลัว
ขีดมันเป็นสีฟ้า
กัดขาขาดเลยเนี่ยลงไปในน้ำ
เนี่ยพ่อถ้าเราเอาเนี้ยไปจับมันจะไอ้นั่น
ฮะ
ตัวใหญ่
เมื่อป๋า
มีอะไรให้
เลอ <laughs> อาหารด้วย
กินกระสอบก็มี
เอาเป็นถุงก็ได้ป๋า
ที่โอ๊ตที่โอ๊ต
เออเอาเป็นถุงเอา
พ่อเขาเจอปลาเยอะๆ
สักเอาถุงละกิโลป๋า3 โลเออเ
พ่อ
อาสองถุงใช่ไหม
พ่อเอาอาหารมาเทโคมาถวายเหยื่อ ปลาหมู
ไหนโอ้ปลามากมายเยอะแยะวันนี้พาเด็กๆมา
ปลากดทาง
เที่ยว
ปลากระดัง
ฟาร์มปลา
พ่อปลากดเหลืองกับปลากระดัง
เออมีหมดเหรอทุกชนิด
ไอ้ลูกปลายักษ์ไปไงปลาทับทิม
นี่ปลามีทุกชนิดเลย
ปลาดุกที่อุยปลาดุก
อืม
รัสเซียเอ๊ะปลาฟิวไอปลาเยอะๆเนี่ย
อืม
ปลาตายพ่อปลาตา
อยู่ในบ่อนั้นปลาอะไรอยู่ในบ่อนั้นปลาอะไร
ปลายี่สก
ปลายี่สกเหรอ
บ่อนี้เหรอ
อืม
ไม่เอาไม่มี
<laughs> โอ้ยดี
ปลายี่สก เก้า
สวยงามสวยงามสวยงาม
ไม่ได้ปิดนะรู้แต่มีถ้าไม่มีอะไร
เหมือนมาท่องเที่ยวเลยอย่าเข้าไปลูก อย่าเข้าไป นี่ดูปลาเนี่ยมากมายเยอะแยะเลยนี่พันปลา โอ้โหยุบจับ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 
พ่อปลามาจาก
นะ เออนี่ปลาจระเข้ตัวใหญ่มากเลยเนาะ เฮ้ยนู่น
สามตัวโอ้ดูหางมันดิปลาจระเข้ปลาอะไรเตอร์
ฮะ เออ เออ
มันคือปลาอะไร
อุ้มน้องดูหน่อยอุ้มน้องดูหน่อย
น่ากลัวไหม
<laughs> น่ากลัวเดี๋ยวเอามือไปใส่นะ
พ่อปลาอะไรอ่ะ
เออเอามือไปใส่มือหายเลยนะ
พ่อดูดิปลาอะไร
เออ <laughs> อืม
วินั
อันนี้ปลาทับทิม
และนานปลาดุก
อันนี้ปลาทับทิมทับทิมแดง
หัวใจ มัน
อันนี้ปลาโดก
ปลาดุกไม่เอารวมกัน ปลาดุกตัวเล็กวิ่งไว
ใช่ เอาไปเดินดูไปเดินชมรอบนู้นไปเดินชมรอบด้านหน้า
ไป เข้าไปทางโน้นดิ
โอ้ เห็นแต่ในเฟซ
เครื่องยักษ์
ไหน มีด้วยเหรอ
ลงไปแล้ว ปลาช่อน
ไหน
มันไปแล้วอ่ะนู่นตะเพียนยักษ์
จะออกไปทำไมอ่ะ อ๋อนี่ไงมันมีทางเดินใช่ป่ะ มีทางเดินรอบ
เราต้องไปฝั่ง
ๆมีทางเดินรอบๆ
โอ้ยเสียว
โอ้ยเย็นเนาะไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อน
เออไม่ร้อนเลย เพราะว่ามีน้ำตลอด <laughs> ขออนุญาตเยี่ยมชมนะครับ <laughs> ซื้อปลาป๋าแล้ว500 ตัวเอาไปเลี้ยงให้เด็กๆได้ชม
แล้วทำช่องยูทูบด้วยเหรอ
<laughs> ครับครับผม
ช่องอะไร
เนี่ยครับพ่อหอย Channel ทำกับลูกๆและหลาน
อ๋อเหรอ โอเค
ก็เป็นครอบครัว
คนติดตามเยอะยัง
ยังไม่ถึงพันเลยก็เห็นในคลิปไอ้ป๋าลงเฟซบุ๊กไงไปเจอผมก็เลยตามมา
ผมก็หัดทำไปงั้นแหละผมทำคนเดียวทำเองถ่ายเองตัดเอง
เออ ผมเห็นแล้วโอ้ย ดีจังเลยผมได้แรงบันดาลใจผมก็เลยทำบ่อเล็กๆหลังบ้าน
ทำอย่างเงี้ยคือทำเราทำ YouTube เนี่ย
ครับ
เราทำอย่างเงี้ยมันจะง่ายอย่างผมเราทำทางวิชาการแล้วมันตัน
อ่าครับผม
แต่เราคิดเจออะไรทำไปอย่างเงี้ยเนี่ย
เออใช่ใช่ผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆเปื่อยๆนั่นแหละเออแล้วก็
ดีกว่าดีกว่า เอาไป
อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้ดูเอง <laughs> เวลายามเวลามันผ่านไปหลายปี
ผมทำไปสองช่อง
เวลาเราคิดถึงอ่า
ผมทำอีกช่องหนึ่งช่องคือพ่อตายแม่ยาย
อ่าฮะ
พอพ่อตายแกเสีย
ครับ
ผมไปเปิดดูย้อนหลังในงานศพอ่ะ
ใช่เนี่ยผมพูดแล้วก็ผมขนลุก
คือ มันหาซื้อไม่ได้
ใช่ใช่มันจะเก็บความทรงจำของเราไว้อะ
ญาติพี่น้องก็ถามผมว่ามึงถ่ายทำไมเนี่ย
เออ
ผมเออในอนาคตมึงจะรู้ว่ามันจะมีประโยชน์
ครับ ใช่ครับเวลาเราคิดถึง ญาติพี่น้องหรือว่าคนที่เขาหายไปแล้วจากเราเนี่ยเราก็ได้ดู
เนี่ยผมวันนี้ พอดีวันนี้วันเกิดแม่ยายผมเช้าก็พาตักบาตรผมก็ถ่ายคลิปเนี่ยผมจะเก็บเดี๋ยวจะเก็บไว้
ครับ ใช่ใช่ พูดมาผมปลื้มใจแทนเลยผมขนลุก <laughs> แสดงว่าใจตรงกัน
ครับเพราะว่าในอนาคตอย่างพ่อตาเขาเสียไปได้ปีนึงเนี่ย
ครับ
พอไปงานศพคนมางานศพก็เปิดออกทีวี
เออเราก็ได้ดูแบบเนี่ย
5 ปี10 ปีที่แล้วแกยังมีแกเนี่ย
ใช่พูดมาแล้วน้ำตาซึมไอ้เล่น
เนี่ยคนลุกเหมือนกัน
<laughs> คือตอนแรกคือผมได้แรงบันดาลใจมานะผมนั่งดูรูปของพ่อแม่ที่เสียไปแล้วอะ
อ่า
เอ๊ะทำไมวะแต่ก่อนไม่ฉลาดเลยไม่ถ่ายไม่
ใช่ถ่ายอะไรเก็บกันไว้
นี่ไว้ เออใช่ดูแต่ภาพมันเป็นภาพนิ่งๆที่แปะข้างฝา
เออ
ทีนี้เรามันได้แรงบันดาลใจว่าทำคลิปดีกว่าไว้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายไว้ให้ลูกให้หลานดู
เพราะว่าถ้าเกิด
ถ่ายกับลูกกับหลาน
พอเราครบปุ๊บเนี่ย มันสร้างรายได้ได้
เออมันไม่มีจุดมุ่งหมายที่แบบว่าที่คนอื่นเขาทำเขาทำอย่างเดียวอย่างเดียวเออนั่นน่ะของเราไม่มีหรอกของเราแบบรวบรวมเลย
เราได้คอนเทนต์ เขามีคอนเทนต์ คือ ของผมที่ทำเนี่ยหนึ่งมันเป็นการโปรโมทร้านเราเอง
ใช่ครับเนี่ยผมมาผมโปรโมทให้อยู่แล้วล่ะ
ผลพลอยได้ที่ผมได้คือ
<laughs> อย่างน้อยๆก็มีเพิ่มมานิดนึงเอ้า
ผลพลอยได้ของผมก็คือมันก็มีรายได้กลับมาด้วย
เออ ครับ
ผมเพราะผม
ก็นี่ผมเห็นอยู่ในเฟซนะเนี่ยเออผมเห็นในเฟซผมก็เลยตามมา
ผ่านไปแล้ว อะไร โอเค
ครับผมว่าจะมานานแล้วล่ะมัน
งั้นก็ฝากติดตาม
ครับผมนี่แหละ
ช่องไพศาลพันปลาด้วยเดี๋ยวผมจะเป็นคนติดตามให้
ครับผม ครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวจ่าย ไปจ่ายตังป๋ากัน โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเจ้าของฟาร์มใจดีมากครับผม ใจดีมากๆเลย
ปลาลิเกเตอร์
โอเค
พ่อ
ไหน
พ่อถือนี้หน่อย
โอเค
พ่อถือเอง
อ่ะว่าถือเอาคนละถุงคนละถุงเดี๋ยวค่อยกลับมาอีกรอบก็ได้ลูกเอาวางไว้ถ้ามันไม่ไหวไป ไปไปเดินทางขอบคุณมากๆครับ วันนี้มาเยี่ยมชมไพศาลพันธุ์ปลานะครับ ที่นี่แหละสุวินทวงศ์เปิด GPS มาได้เลยนะครับมาเพื่อนมาไม่ถูกก็ใกล้ๆเองขับรถยังไม่ถึง
พ่อปลาตะเพียนใหญ่
40-50 นาทีเลย <laughs> โอ้ยแต่ละคนได้แต่ละอย่างนะ
ช่อน
หนักไหมหนักไหมมาเดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้ลูกมามันหนักมา
โอ้ช่อนยักษ์
โอเคโอเค ได้แล้วได้ของไปเลี้ยงแล้ว โอเค
ค่ะ
ครับ
ขี้ควาย
เอ้ยขี้ควายอะไร เอาใส่ไว้ในแคปลูกเพราะว่าข้างหลังมันร้อน เปิดประตูเลย
เอาแล้วเหยื่อล่ะ
เหยื่อไว้ข้างหลัง อ่ะเดี๋ยวพ่อเปิดนี่มา
ผมเปียกเลยนะ
ไม่เป็นไรเพราะมันร้อนไงข้างหลังอ่ะ
มันจะแตก
มันร้อน
ปลาจะตายพ่อ
มา เอาเหยื่อไว้ข้างหลัง
นี่ถุง
มา โอเคมีกี่ถุงลูก
สามถุง
โอเคไป
พ่อซื้อมากี่ถุง
3 ถุง500 ตัว เขียนเรียบร้อยเดี๋ยวเด็กๆอย่าเพิ่งขึ้นมาเดินตรงนี้ก่อนพ่อถ่ายรูปตรงหน้าป้ายก่อนเร็ว
มาเริ่มมา
เห็นไหม ตรงนี้ก่อน
แบงค์ชอบปลายี่สุก
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้สวยๆใช่
นี่เหรอหนูชอบปลายี่สุกปลาตะเพียนแล้วก็ปลาช่อน
มาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้เรามาถึงไพศาลพันปลาแล้วได้ปลาเรียบร้อยได้อาหารเรียบร้อยนะครับ เด็กๆฝากกดติดตามแป๊บนึง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับช่องพ่อหอย Channel
โอเค ไปเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาแวะมาซื้อได้นะครับพันปลาที่นี่ ไพศาลพันปลานะครับ ศูนย์เรียนรู้เพิ่มเติมเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิต สินค้าเกษตรศูนย์เครือข่ายด้านการประมงนะครับ นี่นะครับ
โอ้ยจะตูด
โอเคไป่ะทีนี้เราก็ต้องเดินทางกลับกันแล้วเราเอาปลาไปปล่อยนะเดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีว่าเราจะปล่อยปลาแบบไหน โอเคขึ้นรถเลย
ปล่อยปลาขี้หมา
โอ้เก่ง มาแล้วมาแล้วไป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  มีใครถือถุงปลายังโอ้เดี๋ยวโอ้โดนเดินเลาะไปหลังเลยลูก เลาะไปหลังเลย
เอาไก่ลงน้ำเลยนะแต่ห้ามมือเจ็บ
เอาวางลงน้ำก่อน
เฮ้ยเอาปลาลงน้ำพี่ไก่ลงน้ำ
เพื่อ ให้มันปรับสภาพ
พ่อนี่ไก่ตะเพียน
ไปเอาแช่น้ำไว้ก่อน
ปลาเลย ได้ไหม ไม่ดูเลย
<coughs>
ทำไม
อ่ะเบาเบา
ตัวมันก็ตายดิ
เบาเบา
ทำไมเช็ค
แช่ไว้งั้นแหละ
ไปได้ด้วยเหรอ ไปได้ด้วย
ขั้นตอนการเลี้ยงปลานะครับเบื้องต้นเราไม่ควรที่จะ
ไหนเนื้อ
เอาปลาปล่อยลงเลยนะครับเราต้องเอาแช่ถุงไว้เงี้ย
เก็บยกมา
เอาแช่ถุงไว้เงี้ย
มันจะกระโดด
ให้มันปรับสภาพก่อนให้มันปรับสภาพร่างกายมันกับอุณหภูมิของน้ำ
เก็บยกมา
ที่ไอเนี้ย มันไม่เหมือนกัน
อันนี้คืออะไร
ประมาณสัก1 ชั่วโมงก็ค่อยมานี่
พ่ออันนี้คืออะไรเอาไว้ทำอะไร
ที่แสงอาหารให้มันกินไง เวลานั้นเราก็ยกยอไง
มันมาหาป้า
ยกยอเอาปลา
โอ้น่ะเก็
ไปเอาถุงใครไป
บเอาอยู่เก็บเอาอยู่
ดูด้วยแล้วปิดประตูรถด้วยลูกไป
พ่อเขาตามหาลูกไก่
นะครับเราต้องแช่ไว้อย่างนี้ก่อนนะแล้วค่อยปล่อยปลาประมาณสัก1 ชั่วโมง ให้ปลามันปรับอุณหภูมิในร่างกายก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำพุเนาะเพื่อให้น้ำมันมีออกซิเจน
ป้า
ต่อไปก็เราก็จะมี
ถ้าน้ำมึงเนี้ยปลาจะตายไหม
ไม่ตายมันก็ขึ้นหายใจได้
ถ้าน้ำไปถึงตรงอกเขาถ้าน้ำถึงตรงอกเขาอ่ะมันจะตายไหม
ไม่ตาย
พ่อเขานับได้ไงว่า500ตัว
ไม่รู้เขาก็ตักให้เลย เขาฝีมือ
โย้ย
เขา ขายเขารู้ ปั๊บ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 แป๊บเดียว
500ตัวเลย
ก็อาจแถมด้วยแหละ เขาจะต้องแถมด้วยแหละนะแต่เราไม่รู้หรอกเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ไม่ต้องเอาไปไง เดี๋ยวปิด เอาเปิดแล้วแม่ เปิด
กินก๋วยเตี๋ยว ไปกินกันแล้วเหรอ อร่อยปะล่ะ
แม่บอกว่า
ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็พาเด็กๆไปทำกิจกรรมแล้วก็เดินทางไป หาซื้อพันธุ์ปลามาเลี้ยงที่ไพศาลพันธุ์ปลานะครับถนนสุวินทวงศ์ก็เปิด GPS ไปนะครับเพื่อน เดินทางประมาณแค่10 นาที 20 นาทีเพราะว่าผมอยู่มินบุรีนะครับใกล้ๆถนนสุวินทวงศ์นะครับวันนี้ก็เดินทางไปหาปลาดุกพันธุ์ปลาดุกมาเลี้ยง
ถนนสุวินทวงศ์ ไหนอาหาร
ซึ่งเจ้าของฟาร์มท่านก็
เอาไปอีก
นิสัยดีใจดีครับผม
ตัง
มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณมากๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ <coughs> พาเด็กๆเอาปลามาเลี้ยงที่บ่อในหลังบ้านก็คือตอนแรกก็
อ๋อมันเป็นเหล็ก
ตั้งเป้าหมายว่าจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลานั่นแหละ
500ตัว
ก็เลย
แม่เขาไม่ได้นับนะเขาตักให้เลย
เด็กเล่นน้ำปล่อยให้เด็กเล่นน้ำไปก่อนช่วงสงกรานต์
ตอนแรกพ่อจะปนิน
พอเล่นน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแล้วทีนี้แล้วก็
แม่
เลี้ยงปลานะครับ เพื่อเป็นแหล่งอาหารในครอบครัวนะครับก็อยู่ประมาณนี้บ่อครับ
ไก่ พ่อมีปลาของเขาอ่ะพ่อมีปลานิลไหมไก่ลูก
มีแต่ <coughs> เจ้าของฟาร์มเขาบอกว่ามัน
ไก่เราจับ
ต้องเลี้ยงบ่อดิน บ่อนั่นนะบ่อดินเลย
เออ
ถ้าเป็นบ่อแบบนี้มันจะไม่โต
เอ้แมวมากัดไก่อ่ะไก่เขาอ่ะ
มันต้องเลี้ยงอยู่กับดินน่ะพวกปลานิลน่ะ
หาไก่ อ๋อมันจะกิน
กินดินกินอะไรของมัน
กินขี้ตะไคร่
ใช่มันจะเลี้ยงแบบนั้นมันถ้าเลี้ยงแบบนี้มันจะไม่โต ก็บอก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ที่รับชมอยู่นะครับ FC ที่ถามหาว่าไม่ลงคลิป <laughs> เพราะไม่มีคอนเทนต์ <laughs> ไม่มีกิจกรรม
เอ้ย
<coughs> กิจกรรมก็คืออันนี้แหละก็คือดำเนินการมานานแล้วล่ะแต่ยังไม่ลงมือที่จริงจังปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำไปก่อนช่วงสงกรานต์ พอเล่นน้ำเบื่อแล้วก็ไปเอาปลามาลงแล้วทีนี้ก็จะไม่ได้เล่นละต้องเล่นอ่างสูบลม ที่หน้าบ้านถ้าอยากจะเล่น นะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมอยู่เพื่อนใหม่ผ่านมาพบเห็นก็ฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อนๆนะคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ประมาณ1 ชั่วโมงถึงจะปล่อยปลานะครับเพื่อนๆให้มันปรับสภาพ ร่างกายอุณหภูมิกับน้ำให้เหมาะสมก่อนแล้วถึงจะปล่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับอีกครั้งนึงนะถ้าปลาโตขึ้นเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคได้เวลาเป็นเวลาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ประมาณ1 ชั่วโมงแล้ว เขาอันนั้นเปล่าเขามัดแบบไหน
มัดแน่นเลย ปล่อยได้เด้อ
ปล่อยเลย
เล่นยังไง มีอีกไหม
ดูพี่แฟงกำลังปล่อยปลา
มีเต็มเลย
เอามาปล่อยตรงนี้ใกล้ๆลูก
เอาพ่อมันมองมัน
นี่มาปล่อยตรงนี้ใกล้ๆใกล้ๆไอ้น้ำไหลเนี่ย
ตรงนี้เหรอเก้า อุ้ยมันกระโดดหนีเลยเดี๋ยวไปฝั่งนู้นแล้วพ่อ
นี่มาปล่อยตรงใกล้ๆน้ำไหล โอเคเราก็จะได้มีปลาไว้รับประทาน ในครัวเรือน นะ ก็จะเป็นแหล่ง อาหารของเราได้นะในอนาคตแล้วก็เลี้ยงไว้
แล้วก็มีดไปดิ อุ้ยพ่อมันขึ้นมาเต็มเลยเก้า
โอเค ทางนี้ทางนี้
อุ้ย โดนมือนี่เด้อ
กี่เดือนเนี่ยจะได้ปิ้งเนี่ย
5 เดือน
ปุ้ง นี
ว้าว่
ไปแล้วนนไปไหนหมดแล้ว
นู่นมันจะไปนู่น
ไปนู่นแล้วกระจายเลย
นี่พ่อมันอยู่นี่
ฮะ
โอ้ย
กระโดดไหม
นี่เต็มเลย
นี่มาแล้วนี่
มันกระโดดพ่อ
บุ้ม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 หนูมันชอบนี่ไงน้ำไหลไง
อุ้ยเจี๊ยบ
ได้น้ำไหลก็ชอบ
พ่อเงี่ยงมันแทงเจ็บไหม
เจ็บดิ
ฮะ
เจ็บดิ ก็ปวดเหมือนกันเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องระวัง ปวดตุ๊บๆเลย นี่มาเล่นน้ำไหลมันมาเล่นน้ำไหลตรงนี้
ไปเล่นแม่น้ำไหล
นะ ดีเลยระวังนกแหละต้องหา ตะข่ายมาอันนี้อีก
นกมันจะมาฆ่าเหรอ
ใช่แล้วนกจะมาจิกกิน นกมาเยอะตอนเช้า
แล้วพ่อมันมาอยู่ตรงนี้หมดเลยตรงนู้นไม่ค่อยมี
แล้วก็ไปเดี๋ยวก็ไปทั่วของมันเนี่ย เราจะทำที่หลบนกให้มันด้วยนะเนี่ย